ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เอาเครื่องรางนะครับผม หนุมาน สี่ก้อนนะครับผม งาแกะนะครับผมของอาจารย์เฮงไพรวัลย์นะครับผม มา <coughs> มาดูความ คลาสสิกศิลปะความสวยงามนะครับผม ของ งาแกะนะครับผม ของ อาจารย์เฮงไพรวัลย์นะครับผม ไม่รู้ชัดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวดูดูนะครับ ดูศิลปะก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็ได้จากน้องอยู่ที่ชลบุรีนะครับผมสายตรงของอาจารย์เฮงครับ ได้เก็บสะสม ได้กับคนเฒ่าคนแก่นะครับผม มาดูศิลปะความสวยงามช่างนะครับผม จะมีความ แกะสวยงามนะครับผมคิดว่าเป็นช่างชั้นสูงนะครับผม ชัดไหม ชัดไหมครับชัดนะครับผม อาจจะดู ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม ก็ หนุมานตัวนี้นะครับผมก็มีพวกมิจฉาชีพนะครับผมได้ก๊อปลง Google นะครับผมขายในราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นระมัดระวังกันหน่อยนะครับผม ก็ มิจฉาชีพเยอะนะครับผม แค่ค่างามันก็ไม่ได้แล้วนะครับผม พวกนี้ก็ หากินกับ กับ ความเดือดร้อนของคนอื่นนะครับผมเพราะใครไม่ลงใครลงผิดก็โดนนะครับผม อ่ะ วันนี้ผมจะส่องรายละเอียดนะครับผมให้ดูนะครับผมว่า งาเก่าฮะมันเป็นยังไงนะครับผม งาเก่าไม่รู้จะชัดเจนขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวผมส่องให้ดูไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับผม อ่าเนี่ยครับผม ที่เป็นเขียวๆนี่ก็ เกี่ยวกับการใช้นะครับโดนน้ำนะครับผม ดูความเหี่ยวนะครับผม ไม่รู้ชัดแค่ไหนนะครับชัดไหม ถ้าไม่ชัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ครับ ก็เป็น งานแฮนด์เมดนะครับผมเดี๋ยวส่งให้ดู เนี่ยฮะ การใช้สิ่วนะครับผมการแกะมือนะ ครับผมการใช้สิ่วแกะมือและความเหี่ยว ความแห้งนะครับผมของงานะครับผม นี่ฮะ เนี่ย เป็นคราบเขียวๆก็เป็นโดนน้ำนะครับผมเจ้าของเขาใช้นะครับผมนี่ฮะ ไม่รู้ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับผมความเหี่ยว งาเก่างาแห้งงานะครับผม ดูความเก่าความเหี่ยว เนี่ย ศิลปะมีความสวยงามฮะ นะ ครับดูพุทธศิลป์ดูการแกะครับโอ้โห สุดๆนะครับผม เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับผม ครับผม หนุมานแกะได้ศิลปะแบบชั้นครูนะครับผม โอ้โหศิลป์ของอาจารย์เฮงไพรวัลย์นะครับ ก็เป็น เครื่องรางชิ้นแรกนะครับผมที่ หนุมาน สี่กรนะครับผมจากนารายณ์นะครับผมก็เป็นชิ้นแรกนะครับผม ที่ได้สัมผัสนะฮะ ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผม ก็เป็นเครื่องรางชิ้นเดียวนะครับผมที่ ได้กับน้องที่อยู่ชลบุรีนะครับแบ่งปันให้ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ได้แล้วครับผมเจอเจ้า เขาเปิดไว้ราคาตึงมากนะครับสูงมากนะครับ หลัก หลายตังค์นะครับผมผมจน ไม่สามารถที่จะจีบได้นะครับผม แต่วันนี้ครับ อพอดีน้องเขาจะกลับชลบุรีนะครับผม ก็เลยได้ พูดจากันผูกคอนะครับผม ก็ได้แบ่งปันกันเนี่ยฮะศิลปะสิ่วนะครับผม ใช้งานมือแกะนะครับเก่า ครับเนี่ย ดูพุทธศิลป์นะครับผมการแกะเนี่ยฮะ การใช้สิ่วนะครับผม แบบโคตร ศิลปะนะครับผม เนี่ยความเก่าของงา ครับผม ก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เราดูงาให้แท้ก่อนนะครับผมแล้วก็มาไล่ดูธรรมชาติความเก่าและความเหี่ยว ของงาความฉ่ำนะครับผม งาแต่ละชิ้นนะครับผม คนใช้ก็ บางทีก็อยู่บนหิ้งนะครับไม่ได้ใช้ฮะ ศิลปะบางชิ้นก็ใช้นะครับผม ก็จะมีความแตกต่างกันความฉ่ำนะฮะ หรือความแห้งนะครับต่างกัน นะฮะงา นี่ครับพุทธศิลป์สวยมากๆเลยนะครับผม เป็นชิ้นเดียวครับชิ้นเดียวในโลกนะฮะ ที่จะลอกเลียนแบบกันไม่ได้นะครับผม นะงานมืองานสิว นะฮะงานมือ เขาแกะสวยมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ตีไว้เป็นเดือนนะครับผมกว่าจะเสร็จ การฉลุการทำนะครับ ศิลปะสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับผม หนุมานจักรนารายณ์สี่กรนะครับผม ความสวยงามคลาสสิก ครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับอ่ะเปรียบเทียบกับอ่ะเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับผมอ่ะที่ว่าใหญ่แล้วนะครับผม ก็ถือว่าเล็กไปเลยนะครับผม ก็เป็น ศิลปะ ศิลปะที่ ขั้นเอกอุนะครับผม ก็คงจะเป็นชิ้นเดียวนะครับผมใน ในโลกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการแกะที่สวยสดงดงามนะครับผม ศิลปะงดงามนะ เป็นช่าง ที่มีความปราณีตอ่อนช้อยนะครับผม วันนี้ครับ เนี่ยดูรอยข้างๆรอยฉลุนะครับผมรอย การใช้ นะฮะ นี่ครับผมดูความเหี่ยวนะ ความเหี่ยวฮะศิลปะโอ้โหสุดๆเลยนะครับผม ชัดไหมเนี่ยชัดไหม หากภาพไม่คมชัดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมใช้ไฟหลอดเดียวนะครับผม ก็ วันนี้ก็ได้เอา หนุมานสี่กรนะครับผมทรงเครื่องจากนารายณ์นะครับผม ก็ถืออาวุธนะครับผมจาก พระขันนะครับแล้วก็กระบองนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งคืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ผมก็จะพยายามหา ของสวย ของสวยที่มีมูลค่าและความเก่านะครับได้ เอามารีวิวนะครับผมให้กับเพื่อนๆที่ได้รับชมนะครับผม เนี่ยดูฮะดูผมขยายดูนะครับผมนะเนี่ย ชัดอยู่นะครับผมชัดนะ ครับศิลปะไม่ต้องพูดถึงความเก่าความแห้งไม่ต้องพูดถึงนะครับผม เราดู การดูงานะครับผม การดูงา เราต้องดูให้เป็นนะครับผม การดูงาเราต้องดูให้เป็นนะครับผมเนี่ย หนึ่งก็คือว่าแม้นเป็นงาแล้วนะครับผม แล้วคราวนี้เราต้องดูว่าเป็นงาย้อมงาแช่น้ำชาหรืองาทอดนะครับผม หรืองาอบนะครับผมดูให้เป็นนะครับผม ดูให้เป็น ครับวันนี้ก็ หมีเชียงใหม่นะครับผมก็ได้เอา หนุมานนะครับผม อาจารย์เฮงไพรวัลย์ครับผม ก็ได้เอามารีวิวนะครับให้กับเพื่อนๆได้รับชมกับเป็นชิ้นแรกของผมเหมือนกันครับผมที่ได้จับ หนุมานตัวนี้ก็จีบ น้องเขาอยู่นานนะครับผมแต่น้องเขาเปิดราคาสูง ก็เลยแตะไม่ได้นะครับผมเลยวันนี้ก็เป็นวันที่ คุยกันถูกคอนะครับผมน้องเขาก็แบ่งปันให้ในราคาที่ จับต้องได้นะครับผม เครื่องรางนะครับผม ถ้าอยู่กับมือเซียนมือใหญ่ๆนะครับตัวนี้ครับ ก็คงจะหลายตังค์นะครับผม แต่ถ้า จะให้อยู่กับมือผมก็ราคาแบ่งปันนะครับผม กำไรไม่เยอะครับ เรา ก็ถือว่าเป็นการ เนี่ย ดูความสวยนะครับผม นะดูความสวยความงามนะครับผม เจอแบบนี้ก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับผม ครับนี่ฮะงางาแท้ๆนะครับผม ครับที่เป็นเขียวๆก็เป็นการผ่านการใช้โดนน้ำโดนอะไรนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ เอาความรู้เอาความคลาสสิก เอาศิลปะชั้นครูนะครับผมที่ว่าหายากๆนะครับผม มาให้ชมกันนะครับผม อ่ะวันนี้ก็หมีเชียงใหม่ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมครับสวัสดีครับ